ทำไมหน้าจอมันซูมวะ
หน้าจออะไรวะ
ไม่กูลอง stream นะ มันเป็นภาพแบบโค้งเว้าอ่ะต้องปรับตรงไหนวะไม่รู้
โลวางดอย ว่า เพื่อนลูกไงที่ไปเล่นกันตอนนั้นเฉยๆคือมาเล่นกันเฉยๆไม่ได้อันนั้นกันทำไมอ่ะ
ได้ตนขึ้น เห็น เอาใจยุมาเล่น
ก็ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเสียตังค์กัน มันมันร้อยมันร้อยยี่สิบบาทเองนั่นน่ะ ที่เขาซื้อมาใน Shopee อ่ะ
อันยังอายุว่า ที่นอนนี่มาจากไหนอ่ะอยู่ข้าง
เขาสั่งมา
ข้างบนหรือว่า
ไม่มันมีมันมีที่นอนนั้นอยู่แล้วนี่ ก็ที่นอนเดทที่ปูข้างล่างอยู่แล้วนี่
เตียง
มันเป็นไอ้นั่น
หรอ
เป็นผ้าห่มมันเป็นฟูกไม่มันมีมันมีที่นอนนั้นอยู่แล้วนี่
อืม
ก็ที่นอนเดทที่ปูข้างล่างอยู่แล้วนี่
เตียง
มันเป็นไอ้นั่น
หรอ
เป็นผ้าห่มมันเป็นฟูกไม่มันมีมันมีที่นอนนั้นอยู่แล้วนี่
อืม
แม่กูถามถึงไอ้นั่นไฮโลอยู่ตึกก็ที่นอนเดทที่ปูข้างล่างอยู่แล้วนี่ ที่ว่าเราซื้อที่พวกกูซื้อมาเล่นกันตอนนั้นนี่
อืม
มันเป็นไอ้นั่น
หรอ
เป็นผ้าห่มมันเป็นแม่กูไม่มันมีมันมีที่นอนนั้นอยู่แล้วนี่
อืม
แม่กูถามถึงไอ้นั่น เปิดเอาชุดม่วงไหนนะ
ตรง
เนี่ย พี listening อะไรเนี่ย
เอาตัว ที่มันเหมือนลูกเกาะอยู่ข้างบนนะท่าน
เออได้ได้ของมาแล้ว
เออกล่องม่วงๆอะนั่นแหละ
วันนี้ผมจะพาไปสอนตั้งค่าตรงนี้นะครับผมหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว
มันให้มันให้กูสุ่มนี่หว่า
มันจะเด้งขึ้นหน้าตา โอ บี เอส Studio
ใช่ป่ะ
ใช่
โดยที่ปกติ
จะได้ชุดม่วงเหมือนกันทุกคนเลย
เนี่ยทุกคนจะไม่มีการตั้ง layout อะไรแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
ได้ชุดทองว่ะ
ไม่ใช่ละ
ครับผมจะเป็นตัวสกรีนก็จะว่างเปล่า
มั่วซั่ว
สกรีนตรงนี้ซอสก็ว่างเปล่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมมานะครับ ตอนแรกมันจะเป็น เอ็กซ์ สอง หก นะครับผมในส่วนของ output นะครับ ในส่วนของ Stream ผมจะเลือกการใช้ audio track sound นะครับโดย
กูเปิดได้กล่องสีทองอ่ะ
เผื่อใครไม่รู้นะคะว่าการอัดคลิปหรือ
อืม
live stream เนี่ย ผมจะใช้ track sound แยกจากกัน โดยการอัดคลิปเนี่ย ผมจะใช้ หนึ่ง สอง สาม ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ผมจะไม่ใช้ในการ live stream
เอเค ได้ชุดผ้าปิดตาว่ะ
แหม
ไอชุดพระไอชุดไอเนี่ยปะเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้าแล้วมันอยู่ไหนวะ
นะครับผมจะเลือกใช้ layout ที่ สี่ นะครับผมก็คือ track ที่ สี่ ซึ่งจะมี track เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแบ่ง track นะครับผม โดยในส่วนของ audio ก็เลือกเป็นอันนี้ถูกต้องนะครับผม video encoder ตรงนี้นะครับให้เลือกขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันจะเป็น เอ็กซ์ สอง หก สี่ ถามว่า เอ็กซ์ สอง หก สี่ คืออะไร มันคือในส่วนของ ซี พี ยู นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ซี พี ยู เนี่ย ถ้าใครไม่แรงนะครับแบบว่าใช้ ไอ สาม ไอ ห้า อะไรแบบเนี้ย ผมไม่แนะนำให้ใช้ ซี พี ยู ในการ encode นะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการ ซี พี ยู เนี่ยมันจะรันเต็มร้อย ซึ่งสิ่งที่ไม่ควรจะรันเต็มร้อยที่สุดก็คือ ซี พี ยู กับ RAM นะครับ หรือ เอส เอส ดี Hard Disk อะไรแบบนี้ใช้ในส่วนของ NVIDIA นะครับ เอช สอง หก สี่ หรือถ้าใครแบบไม่ใช้การ์ดจอแยก อยากจะให้การ์ดจอแยกมันไปทำงานที่เกมเป็นหลักเลย ก็ให้เลือกเป็น QuickSync เอช สอง หก สี่ นะครับผม ก็เป็น เอช สอง หก สี่ เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย การ encode มันอาจจะแบบว่าทำให้คลิปมีปัญหานะครับผม จริงๆอ่ะ ซี พี ยูสามารถ encode ได้นะแต่มันต้องปรับต่ำๆเลย
แล้วมันแล้วมันเอาชุดออกมาใช้ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ก็กดใช้ไงเพื่อน
ถ้าปรับสูงนะครับผม มันจะทำให้เกิดอาการคอ
ไม่เห็นว่ะ
นี่แป๊บนึง
ในส่วนของตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองตั้งค่า stream นะครับ
ครับ อ่า
โดย stream เนี่ย
อ่า costume ไงกดกดสามขีดขวาบนแล้วก็ costume
ในส่วนของ stream เดี๋ยวผมตั้งค่าผมปิดการตั้งค่าก่อนนะ ผมจะใช้เป็น NVIDIA เอช สอง หก สี่ นะครับ กดปุ๊บ หลังจากนั้นในส่วนของ Rescale Output นะครับผมให้เลือกเป็น Lanczos นะครับ อันนี้ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยเอาหลักๆเลยนะ คือถ้าใครเน็ตแรงนะครับผม เน็ตแรงคอมแบบว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะเครื่องเครื่องผมจริงๆอ่ะ stream ไหว แต่แค่เน็ตมันห่วยแตก ผมก็เลยใช้แค่ เอช ดี นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบได้นะ จัดไปเลยครับ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Rate Control ให้ปรับเป็น ซี บี อาร์ ในส่วนของ Bitrate นะครับ ให้ปรับตามความแรงของอินเทอร์เน็ตนะครับ Bitrate ตรงเนี้ยถ้าใครเน็ต